สวัสดีค่ะ MT เจริญยนต์ค่ะ วันนี้เรามาดูรถดัมสามหกศูนย์กันนะคะ อันนี้ชุดแต่งนะคะ เราใส่ชุดแต่งโครเมียมเอาไว้นะ สะอาดสะอาดอันไหนแตกหักเสียหายเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะ เป็นข้อสูงนะคะ สภาพยางโอเคเลยนะคะ สวยเลย สียังสวยสะอาดสะอ้านนะคะ ชุดครอบไฟไม่มีอันไหนแตกหักนะคะ ราวกั้นก็ยังสมบูรณ์ ไม่ได้ยกหัวให้ดูนะคะ แต่พองกหัวให้ดูได้ ซื้อเลย